พี่กันกำลังทำกับข้าวกำลังผัดทิพย์อยู่ครับเพื่อนๆ อันนี้เดี๋ยวเราจะผัดฟักทองกับไข่นะครับพี่กันกำลังผัดอยู่ครับ <laughs> พี่กันผัดเสร็จแล้วเดี๋ยวต้องคุณยายก็ผัดต่อนะคะ ตอนนี้พี่กันผัดทิพย์ค่ะไม่ได้จุดไฟค่ะเพราะเด็กผัด แต่สอนให้ผัดค่ะ จะได้เก่งๆค่ะ นี่พี่กันกำลังผัดอยู่นะคะเพื่อนๆพี่กันบอกเพื่อนๆมาดูพี่กันผัดฟักทอง เดี๋ยวพี่กันผัดเสร็จคุณยายก็จะผัดต่อนะครับ นี่พี่กันกำลังผัดทิพย์ครับเพื่อนๆ เก่งไหมครับเนี่ยดูดิ จับฉลิวเป็นด้วยเอาคนหน่อยอย่าให้ออกนอกกระทะนะครับ เดี๋ยวดูพี่กันผัดนะครับทำอย่างนี้ครับ คุณยายจะสอนกับข้าวทำอย่างนี้ครับทำอย่างนี้ครับ ทำอย่างนี้ครับทำอย่างนี้ครับอ้าว ผัดไป พี่กันกำลังผัดทิพย์ครับเพื่อนๆ อันนี้ผัดของจริงแต่ไม่มีไฟนะคะ ผัดทิพย์ค่ะ พี่กันเก่งมาก เพื่อนๆดูนะคะ วิธีการจับฉลิวของพี่กันเก่งไหมคะเนี่ย ดูซิเนี่ย เก่งไหมคะเพื่อนๆ
ยายผ่านนั่งไม่กันเสร็จแล้ว
พี่กันพอแล้วครับเอาถ้าเพื่อนๆชอบพี่กันให้ทำไงครับ บอกเพื่อนๆก่อน
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดตะไคร้
เงยหน้ามาสิครับ
กดกระดิ่งกดตะไคร้ให้น้องกันด้วยค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ